สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์พบกับการดูดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ชาวลัคนาราศีกันย์และก็ราศีกันย์เดือนมีนาคมมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูเลยเดือนนี้นะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวกันนะ ก็เดินผิดปกติเดินถอยหลังในเดือนนี้นะอ่าต้นต้นเดือนเนี่ยวันที่หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยอยู่ตรงราศีมีนซึ่ง อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกันเนี่ยแหละแล้วก็ พอหลังวันที่สิบหกเนี่ยย้ายเข้ามาถอยเรียกว่าถอยนะถอยเข้ามาอยู่ตรงราศีกุมอีกรอบหนึ่งซึ่งจริงๆมันก่อนหน้านี้ก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมก็ย้ายกลับย้ายขึ้นไปข้างหน้าก็ถอยกลับมาอีกเพราะฉะนั้นเวลาดาวประจำตัวเดินหน้าถอยหลังเนี่ย ยึกยักอย่างเงี้ย เอ่อ ก็ต้องให้ระมัดระวังนะการใช้ชีวิตในต่างๆการตัดสินใจอะไรที่ต้องทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเลยคือในช่วงที่แบบว่า ตรงราศีเออตรงดาวดาวพระพุธอยู่ตรงราศีมีนเนี่ย ซึ่งอยู่เป็นฝั่งตรงข้ามกับกันเนี่ย ตรงนั้นถึงแม้ว่า มันก็ยังไม่ถอยหลังข้ามราศีนะแต่ว่ามันก็ยังต้องระวังเพราะว่า พระพุธอยู่คู่กันกับ ร่วมราร่วมราศีกันกับดาวพระราหูเนาะคู่นี้เป็นคู่ศัตรูคู่ศัตรูมันจะ มันจะศัตรูกันเรื่องอะไรอะเรื่องของคำพูดนะเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ย เป็นดาวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาเรื่องของเอกสารนะเพราะฉะนั้นชาวกันน่ะ ต้องระมัดระวังเลย ช่วงที่ ดาวพระพุธเนี่ยอยู่ตรงราศีมีนก็เจอพระราหูมันยังไม่พอได้ตำแหน่งมาตรฐานของมันน่ะยังเป็นเป็นเป็นประเป็นนิดคือเวลาดาวได้ตำแหน่งเป็นเป็นประเนี่ยมันยังคือแค่ความไม่สม่ำเสมอเจอเรื่องอันนั้นดีบ้างไม่ดีบ้างรุ่มรุ่มดอนดอนใช่ไหมแต่มาตรฐานความเป็นนิดนี่คือต่ำต้อยเนาะเวลาจะคิดอะไรคือมันอ่อนกำลัง จะคิดจะทำอะไรกำลังจงกำลังใจก็ไม่ค่อยมีอาจจะเป็นไปได้ช่วงที่อยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูเนี่ยมันก็กลายว่ามันเจอแรงปะทะอะไรบางอย่างต้องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราตัวเองอ่ะขาดกำลังใจขาด passion ในการใช้ชีวิตการทำงานอะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็ฝากคนกันก่อนแล้วกันว่า ในช่วงในเดือนนี้ต้องระวังคำพูดคำจาเพราะว่าถอยกลับมามันก็ใช่ว่าจะดีก็เจอกับพระเสาร์คำพูดตัวเองก็รุนแรงอะไรเงี้ยช่วงที่ถอยมาอยู่ตรงราศีกุมเจอพระเสาร์เนี่ยก็เป็นภพอริก็คือปัญหาทั้งนั้นเลยเนาะเพราะนั้นต้องระมัดระวังหลายๆอย่างแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวยังเป็นดาวการงานด้วยเห็นไหมมันก็จะทบกระทบเรื่องของงานการที่มันจะมีปัญหาที่เราต้องแก้มันก็จะเราต้องปวดหัวเออมันจะต้องเจอคนประสานงานกับคนหลายๆคนเนี่ยมีความวุ่นวายเรื่องของเอกสารต่างๆแต่มันมีปัญหาเอกสารต่างๆคำพูดการสื่อสารต่างๆมันมีปัญหาทั้งนั้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นมันมีปัญหาแบบเราแก้มันมันยังโอเคแต่ถ้ามันมีปัญหาแบบว่า จากการ สื่อสารของเราคำพูดของเรามันสร้างปัญหาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังไงคือเราเบรกมันได้ นะแต่การที่จะควบคุมในเรื่องของดวงดาวเนี่ยมันโคจรแบบนี้บางทีมันควบคุมยากนิดนึงนะแต่เราต้องตั้งรับไว้ก่อนว่าจะพูดอะไรในเดือนจะต้องระวังจะสื่อสารอะไรกับคนในเดือนนี้ต้องระวัง แล้วช่วงที่แบบถอยกลับมาตรงราศีกุมไปเจอกับดาวพระเสาร์เนี่ยพระเสาร์มาจากเรื่องของอ่า ปุตตะปุตตะหมายถึงลูกหลานบริวาร แล้วก็อ่าลูกน้องเห็นไหมมันก็จะกระทบกับเรื่องพวกนี้เราสื่อสารสั่งงานกับลูกน้องเนี่ยต้องระวังนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ใช้ชีวิตอะไรต่างๆชาวกันย์ต้องระวังหลายๆอย่างเลยแล้วก็ ความพินทุบาทคู่ครองก็ยังมีนะอืมดาว พระราหูยังเล็งอยู่นะ แต่มันดีตรงที่ว่าดาวเจ้าเรือนไอ้ดาวเจ้าเรือนเขานะคือดาวพระพฤหัสเนี่ยอยู่ในมุมที่แบบว่าส่งเสริมสนับสนุนอยู่ในภพสุภะอ่ายังมีความ ถ้าถ้าเรามีเหตุผลมีสติพอที่จะไม่ไม่ชวนกันทะเลาะเนี่ยมันก็ยังมีจุดตรงเนี้ย มาช่วยหน่อยสำหรับกันนะเรื่องของคู่ครองคนรักนะอืมมันมันกระทบหลายๆเรื่องเลยแล้วก็ดาวตัวเองอ่ะยังมีต้องไปก่อกวนตรงโน้นตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่จะทำให้ปัญหามันน้อยลงคืออย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นแล้วก็ถ้าเกิดมันมีปัญหาที่ต้อง พูดคุยต้องประสานงานกันเงี้ยเออก็ต้องให้ระวังคำพูดในเดือนเนี้ยมันมันจุดเนี้ยแหละสำหรับการต้องระวังนะอืม มาดูในแต่ละเรื่องกันเนาะเรื่องของการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์เดือนนี้ก็ อยู่ตรงราศีมีนเป็นมหาอุดเนาะจังหวะโอกาสช่องทางต่างๆในการ สร้างรายได้การลงทุนต่างๆมันมีโอกาสเข้ามาแหละ เพราะว่าดาวพระศุกร์นี้นอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วยังเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยสุภะคือความสำเร็จความดีงามนะแต่ที่มันมี พอมาอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็มีความหมายหลายๆความหมายดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้ก็พินทุบาทนะเรื่องของพินทุบาทคู่ครองคู่หุ้นส่วนต่างๆการจะลงทุนอะไรต่างๆมีคนมาชักชวนเนี่ยเราต้องดูให้ดีนะเนื้อหาสาระความรู้ต่างๆเรื่องของการลงทุนเราต้องมีด้วยอ่าอย่าอย่า อย่าลงทุนเพราะความโลภเพราะว่ายังไงราหูยังเล็งเราอยู่เนาะ พระราหูนี่คือเป็นตัวแทนของความมัวเมาอะไรต่างๆความโลภต่างๆเพราะงั้นอ่ะเราตั้งสติดีๆในการลงทุนคือโอกาสมันเข้ามาแล้วเข้ามาหลายทางด้วยเพราะดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินมันไม่ใช่อยู่คู่กับดาวพระราหูอย่างเดียวมันเจอดาวพระศุกร์ด้วยเออดาวพระพุธด้วยพระพุธ พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาจริงๆหมายเรื่องเรื่องคู่ครองเรื่องของความสู้ซ่าเรื่องของความรักก็จริงอะแต่ว่ามัน มันหมายถึงถ้าท้ายเรื่องการเงินอะมันมีความคึกคัก ดาวคู่ธาตุน้ำนะพระศุกร์กับพระพุธเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยคือเขาเรียกว่าคู่ธาตุน้ำ ดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอสีติธาตุน้ำมันมีความดีอยู่สามประการนะนะอ่า คู่ไอเรือนภพที่เราไปอยู่ราศีที่เราไปอยู่นั้นมันเป็นเจ้าเจ้าเรือนเขาเนี่ยไอมันเป็นราศีธาตุน้ำนะเออบ้านเรือนที่เราไปอยู่เนี่ยมันเป็น ธาตุน้ำด้วยนะ ที่การเงินเราไปอยู่นะแล้วก็เจอดาวตัวตัวเองด้วย แล้วคู่นี้คู่สนับสนุนคู่ธาตุน้ำความพอกพูนความดีงามความชุ่มชื่นความชุ่มฉ่ำต่างๆถ้าเรื่องของการเงินนะมันมีโอกาสที่จะเข้ามา ยกเว้นเดือนนี้ถ้าจะทำอะไรอะ เรื่องของการลงทุนการเงินอะไรต่างๆเนี่ยการค้าการขายหรือว่ามีลูกค้าอะไรใหม่ๆสำหรับ ชาวกันเนี่ย ก็อย่าอย่าโลภเราเราดูความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ด้วยเนาะเพราะว่า มัน ดาวพระราหูนอกจากมันจะเป็นแบบมาอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยมัน มันจะเป็นพินพิวบาทแล้วเนี่ยเออเนาะมันก็ยังเป็นดาวที่มาจากเจ้าเรือนอรินั่นหมายถึงว่ามีปัญหาด้วยมีอะไรมากั้นๆอยู่มันยังไม่ ยังไม่ใช่แบบหมายขาวขาวสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ผลประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคือยังไงก็ตามจะลงทุนอะไรต่างๆดูให้ดีนะรอบคอบนิดนึงและดาวตัวเองก็มีความผิดปกติการตัดสินใจมันจะมีปัญหาด้วยไงถูกไหมการเงินการทองต่างๆมีโอกาสแหละแต่ดูให้ดีหน่อยรอบคอบนิดนึงในการลงทุนเนาะมีช่องทางจังหวะโอกาสแต่การเสี่ยงโชคชาวกัน อ่ามีจังหวะดีในเดือนนี้อ่าเพียงแต่ว่า อย่า คืออย่าลังเลอ่ะเออถ้าเกิดเรามีเซนส์แล้วเราชอบอย่างเงี้ยเราเราลองเสี่ยงดูมันมันมีโชคจากการเสี่ยงในเดือนนี้นะแล้วก็ มาดูอ๋อ อย่างที่บอกเนาะที่ ทำไมมันมีเรื่องเรื่องของ ความระมัดระวังเนี่ยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ของการถูกหลอกถูกโกงเกิดขึ้นด้วยแล้วก็การเงินเนี่ยถ้าเกิดมีคนให้เราไปค้ำประกงค้ำประกันอะไรเดือนนี้อย่าทำ จะต้องไปออกลอกออกหน้าแทนคนอื่น ชดใช้เงินให้คนอื่นอะไรต้องระวังมันโอกาสที่จะได้คืนนะค่อนข้างน้อยนะสำหรับชาวกันเดือนนี้ตรงนี้ให้ระวังนิดนึงแล้วรายจงรายจ่ายอะไรต่างๆเดือนนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารต่างๆเนาะแต่เรื่องของ รายจ่ายจริงๆมันมีมาสักพักละสำหรับกันนะแต่ว่า ก็น่าจะบริหารจัดการได้แต่ในเดือนนี้การควบคุมต่างๆการจัดการเรื่องของชีวิตต่างๆของเราค่อนข้างมีปัญหาในการตัดสินใจเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆอ่ะพอดาวตัวเองมันเดินผิดปกติใช่ไหมพอดาวตัวเองเดินผิดปกติเรื่องการเงินการทองรายจ่ายต่างๆที่เราเคยคิดว่าคุ้นชินมันน่าจะจ่ายได้อะไรเงี้ยเดือนนี้ต้องระวังหน่อยละกันเนาะพอรายจ่ายมันเข้ามาแล้วการลงทุนบางทีมันเหมือนกับ อ่าโอกาสลงทุนมันมาเยอะไงที่เอาอาจจะเอาเงินไปถมเรื่องการลงทุนเยอะไปหน่อย ลืมยักเงินที่จะต้องใช้จ่าย ไอ้ที่จะต้องใช้จ่ายประจำอ่ะ มันอาจจะมีเหลือน้อยแต่ตรงนี้ให้ชาวกันตรงนี้ดูให้ดีหน่อยนะอืมอืมแต่ว่าลงทุนได้แหละมีโอกาสดีด้วยแต่ว่าต้อง บนพื้นฐานความจริงและ อย่าโลภ นะให้หาความรู้เยอะๆ ให้มั่นใจนิดนึงค่อยลงทุน นะในเดือนนี้นะอืม แล้วก็ การงานนะ การงานดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวตัวเองนี่แหละสำหรับชาวพุทธนะสำหรับชาวกันนะขอโทษทีก็ดาวการงานเดินผิดปกติแล้วไปอยู่ในมุมที่แบบว่าเออปัตตนิอาริอย่างเงี้ยตลอดหมายถึงว่างานค่อนข้างมีปัญหาแล้วจะเกี่ยวกับอะไรปัญหาที่พูดเยอะเดือนนี้นะประสานงานเยอะมากมีคนเข้ามาคุยเราต้องเคลียร์อะไรหลายๆอย่างและสิ่งต่างๆที่มาคุยกับเราอ่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาทั้งนั้นเลยนะแต่ทีเนี้ย ต้องระวังแล้วกันว่าในช่วงจังหวะที่แบบว่าต้นต้นเดือนเนี่ย ดาวพระพุธเข้ามาเล็งแล้วอยู่ร่วมกับพระพระราหูเนี่ย มันจะเกิดแรงปะทะ อ่าคนที่ไม่ชอบใจหรือว่าบางทีมันเป็นคำพูดที่ไม่ไม่ถูกใจไม่ไม่ชอบไม่ชอบใจทั้งของเราและของอีกฝั่งตรงข้ามมีแรงปะทะเกิดขึ้นเพราะงั้นต้องระวังถึงแม้จะถอยมาอยู่ตรงราศีกุมมาเจอกับดาวพระเสาร์ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่แบบว่าคำพูดแรงหน่อย อ่าเพราะฉะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเวลาดาวมันโคจรมาแบบเนี้ยเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับคำพูดการสื่อสารต่างๆเนี่ยแล้วมันเป็นดาวประจำตัวของตัวเองด้วยไง เพราะงั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราระวังตัวเราก่อนถ้าเราไปเจอคนอื่นมาพูดกระทะปะทะกลับมาเนี่ยก็ระวังเรื่องอารมณ์นะดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในภพการงานด้วยตรีโกณถึงดาวเสาร์ อ่าระวังเรื่องของอารมณ์ ช่วงนี้จะต้องระมัดระวังอีกอย่างนึงคืออย่าไว้ใจลูกน้องมาก ลูกน้องจะสร้างปัญหานะเพราะฉะนั้นจะสั่งงานอะไรลูกน้องก็ตรวจสอบให้ดีติดตามงานนิดนึงนะไม่งั้นไม่งั้นน่ะกลายว่าพอจะส่งงานจะทำอะไรแล้วที่ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายอะไรเงี้ยจากที่เราเคยไว้เนื้อเชื่อใจมาอย่างเงี้ยเราตามหน่อยนึงนะอย่าอย่าไว้ใจเกินไปเพราะบางทีมันทำให้งานเสียหายได้นะชาวกันนะแล้วก็ถ้าเกิดลูกน้องลูกน้องต้องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเนี่ยก็ตั้งสติ ค่อยๆเคลียร์นะจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเคลียร์แบบไม่ตั้งสติกลายว่าเข้าข้างอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งไม่พอใจได้ ในการควบคุมเรื่องของลูกน้องอะไรก็ อ่า ดูแลหน่อยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์แต่ถามว่าแก้ไขได้แก้ไขได้เพราะว่าดาวพฤหัสตอนนี้ก็อยู่โคจรมานี่มันมาอยู่ตรงภพสุภะหมายถึงความสำเร็จ เพียงแต่ว่าต้องใช้สตินะตั้งสติดีๆในการแก้ไขปัญหานะกันนะระมัดระวังคำพูดตั้งสติดีๆ เจอปัญหาแล้วค่อยๆแก้ทีละเรื่องใจเย็นๆเดือนนี้นะ ผ่านได้แหละเรื่องของการงานอะไรต่างๆก็ผ่านได้แหละอ่าแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยัง ไว้เนื้อเชื่อใจอยู่เนาะให้เรา ทำงานที่มันสำคัญสำคัญแทนอยู่แล้วก็เดือนนี้ค่อนข้างนี่ว่าช่วยเหมือนให้เราช่วยแก้ปัญหาเป็นหลักๆอาจจะปวดหัวนิดนึงในเรื่องการทำงานแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะยกเว้นที่ว่า คำพูดหน่อยที่มันไป แทงใจคนอื่นจะสร้างศัตรูได้นะชาวชาวกันเนาะก็มาดูเรื่องของสุขภาพอ่าสุขภาพเนี่ย มัน พอดาวตัวเองเดินเดินถอยหลังเนี่ยระวังเรื่องของโรคเก่าจะกำเริบแล้วสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะหรือว่ารักษาอยู่ทรงๆมันมันดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ระวังหน่อยมันจะมันจะกลับมาอาการจะหนักขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ให้ระมัดระวังนะแล้วก็ สุขภาพของ ลูกหลานบริวารเราด้วยนะสำหรับชาวกันเนาะ อ๋อความรักเรากระโดดขึ้นไปได้ไงนะเออเออสุขภาพเอาโอเคพูดสุขภาพไปก่อนละ สุขไอความรักความรักความรักอย่างที่บอกนะมันมีปัญหาอยู่ มีพินทุบาทเดิมที่มันมีดาวพระราหูมาเล็งแล้วก็ยังมีละแล้วก็ดันมีดาวพระศุกร์เข้ามาอีกพระศุกร์มันก็ยังสลับเรือนกันกับดาวพระพฤหัสเจ้าเรือนคู่ครองคนรักนะคือมันมีสุภาพด้วยนั่นแหละถ้าเกิด อ่า เรา เดือนนี้ถ้าจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักที่มันจะโชว์ขึ้นมาชัดๆคือคำพูดนะคำพูดทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายเข้าใจผิดกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเตือนก็คืออย่าพูดเรื่องเก่าๆเพราะดาวตัวเองถอยหลังเดือนนี้จะหาเรื่องคือแบบเรื่องเก่าๆที่เคยมีปัญหากันแล้วฟื้นฝอยหาตะเข็บเนี่ย เรื่องอย่างเงี้ย เลี่ยงได้เลี่ยงนะอย่าอย่าไปพูดถึงมันอืมมันมันมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรมันก่อให้เกิดแต่ว่าจะทะเลาะกันนะก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์แหละคู่ครองคนรักของเรานะอืม คนโสดเนี่ยคือเนื้อหอมนะเพราะว่ามีดาวคู่ธาตุน้ำมาเล็งอ่าเนื้อหอมดูแบบมีเสน่ห์ละแต่ว่าดูดีๆแล้วกันคนที่เข้ามานะมันมีปัญหาด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่ มีคนมาจีบแต่มาพร้อมปัญหามันก็ไม่โอเคนะก็ดูดีๆคบเป็นเพื่อนก่อนก็ได้เพราะเราเรา ราหูยังเล็งเราอยู่เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวก็ออกละพฤษภานะอืมอันนี้ก็ มีคนเข้ามาก็เลือกเลือกหน่อยดูหน่อยคบเป็นเพื่อนก่อนก็ได้คือยังไงคบคบหาก็เราก็มีประโยชน์อะแต่ว่าต้องต้อง ดูด้วยคือต้องระวังด้วย คือมันมีความเสี่ยงที่จะไปคบกับคนมีเจ้าของ อ่าว่าคนที่มาโสดเนี่ยแปลว่าต้องเออคนที่มาจีบเนี่ยต้องระวังดูก่อนว่าโสดจริงเปล่าสำหรับชาวราศีกันนะลัคนากันนะ ก็ สำหรับ คำทำนายเนาะของชาวลัคนาราศีกันในเดือนมีนาคมนี้ก็คงจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ